สวัสดีประเทศไทย เอาว่าไงฝรั่งเศสมาทำเหี้ยอะไร มึงล้อกูเหรอ
เปล่า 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 ไม่ได้ล้อ แล้วว่าแต่นายมานี่นี่ต้องการอะไร
เราจะบุกนาย เราจะยึดประเทศนาย
มึงพูดจริงไหมนี่ จะบุกกูเหรอ
จริงอยู่ก็จริงอีกแหละ
ไม่มีทางหรอกนะ เราจะไม่ยอมเสียเอกราชเด็ดขาด เราจะไม่ยอมให้พวกแกมาบุกง่ายๆหรอก
ขอบคุณสำหรับคำตอบ
ฝรั่งเศส ฉันยอมแพ้แล้ว แต่ขอรักษาเอกราชของฉันเอาไว้ก่อน
ถ้าเกิดไม่อยากเสียเอกราช ยอมเสียดินแดนส่วนหนึ่ง และหยุดอ้างสิทธิ์ว่าเป็นเจ้าของดินแดนแซงแม่น้ำโขง และเงินอีก 3 ล้านฟรังก์ นั่นแหละ
ได้ ได้ แต่แกห้ามบุกเพิ่ม โอเคนะ
เอาละ ถือว่าตกลงกันแล้ว แล้วเราจะกลับมาใหม่หลังจากที่พวกนายมีเงินใช้หนี้
โอ้ย เสียทั้งส่วนหนึ่งของประเทศ แถมยังไอ้เงิน 3 ล้านฟรังก์นั่น เงินถุงแดงยังไม่พอเลยด้วยซ้ำ จะไปหามาจากไหนเนี่ย ต้องมีวิธีที่ทำให้เราไม่ต้องจ่ายหรือว่าไม่ต้องเสียดินแดน ต้องมีสิวะ เฮ้ย คิดออกแล้ว
เอาละประเทศไทย พวกเราเปลี่ยนใจแล้ว พวกเราอยากจะยึดนายอีกรอบ โอเค
เฮ้ย มึงอะ เห็นนี่ไหม เห็นนี่ไหม
นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาละ ส่งจันทบุรีคืนมา
อ้าว